สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผม ตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้ครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนี่ครับผม ไอ้ค้างไอ้ต้นดอกอัญชันครับผม นี่ครับ ได้เฮ็ดลงไปครับผม นี่ครับ เริ่มสิเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วครับผม นี่ครับ นี่ เฮ็ดค้างไว้ก่อนครับผม <coughs> นี่ครับ ขยายครับผม ขยาย แต่ขยายในรูปแบบที่บ่เหมือน บ่คือผู้ใดนะ นี่ครับ นี่นะครับ ทำเป็นรูปกระโจมสามเหลี่ยมครับ ขึ้นมา ครับ หน้าสวน ทางหน้าสวน นี่ครับ ข้างหน้าสวนครับ ด้านหน้า ถ่ายจากด้านหน้านี่ ตัวนี้ปลูกก่อนแล้วครับ กำลังขึ้นมาครับนี่ กำลังดอกเลยนี่ อันนี้บ่แม่นได้นี่ ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้เสาวรส เสาวรส ตัวนี้เสาวรสสีม่วงครับ ปลูกอัญชันสีม่วงกับเสาวรสสีม่วงนำ นี่ครับ กำลังมาเลยครับ เพิ่มครับผม เพิ่มเข้ามาครับ เห็นว่ามีราคา ก็เลยทำเพิ่มนะ <laughs> ก็ตกแต่งไอ้สวนให้มันน่าเบิ่งนำครับ จากแต่ก่อนที่บ่มีหยังหม่องนี้แถวนี้ ปลูก แต่ก่อนนี่โล่ง มีแต่ง่าไม้มาขวางไว้ เอาออก ก็เลยมาปลูกเป็นอัญชันครับ เพราะว่าไอ้ฝั่งนี้ปลูกแล้วมันงามนะนี่ เบิ่งครับ มันสวยครับ ครับ นี่ก็เก็บซุมื้อนะ เมื่อวานก็เก็บอยู่นี่ โอเค ดอกเต็มอยู่ครับ นี่ออกมาอีกแล้ว เก็บตากแดดซุมื้อเลยนี่ นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาเอาได้ครับ ผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้ครับผม ขายบ่แพงดอกครับผม <laughs> ก็เลยขยายออกไปทางพุ้น ครับ อันนี้ชื่อสวนปันฮัก ตั้งชื่อสวนไว้ ชื่อสวนปันฮักครับผม โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งเมียหม่องหั้นก่อน เมียเหนื่อยแล้วมั้ง โอเคครับผม แค่นี้แหละครับผม มื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่ครับ สวัสดีครับผม